ในฐานะที่เป็นคนที่ทำศัลยกรรมอะค่ะหมอมองใบหน้าใบหนึ่งเนี่ยเหมือนผ้าใบค่ะรูปภาพรูปหนึ่งจะสวยได้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ตั้งแต่กรอบหน้าเลยนะคะมันไม่ได้อยู่ที่แบบตัวอวัยวะอย่างเดียวที่ว่าจะสวยนะมันต้องอยู่ที่ว่ากรอบต้องดีตัวอวัยวะมันก็ต้องสวยอะค่ะสองอย่างทุกอย่างมันต้องสมดุลกันทั้งหมดสวัสดีค่ะหมอดาริน drvii Clinic นะคะดูแลเรื่องเกี่ยวกับการปรับรูปหน้านะคะเช่นเป็นตาจมูกปากแล้วก็คางนะคะก็ปรับให้มันสมดุลมากขึ้นแล้วค่ะเราก็จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับรูปหน้าโดยรวมเช่นอาจจะเป็นเกี่ยวกับความแห้งแบนของใบหน้าเช่นขมับตอบเห็นโหนกแก้มโดดเด่นชัดเจนพวกนี้นะคะก็จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับการปรับรูปของใบหน้าโดยรวมด้วยฟิลเลอร์และโบท็อกซ์ด้วยค่ะถ้าคนไหนที่อยากจะปรับรูปหน้านะคะเข้ามาปรึกษาเข้ามาคุยกันก่อนนะคะสำคัญที่ว่าเราได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องเข้าใจตรงกันเนี่ยนะคะเวลาคนไข้มาปรึกษากับหมอเนี่ยคนไข้สามารถบอกคุยกับหมอก่อนก็ได้ว่าอยากจะแก้ไขตรงนี้เนอะหมอส่วนใหญ่หมอจะแนะนำรวมๆก่อนแล้วก็จะแนะนำในจุดที่คนไข้ต้องการอีกทีนึงนะคะว่าเราจะได้ปรับยังไงให้เข้ากันได้
drvii Clinic.